เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ปาด ปาดโอ้โห
ขอบคุณค่า เอ็ม พี นะจ๊ะ
หนึ่งแสน
ยอด ยอด
หนึ่งแสนแม่เท่าไหร่นะหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาท ปาด
แม่ดวงฤดีกับ
โอ้ยสินกับสีรุดพ่อสิน โอ้โห โอ้โห
อีกตัวอีกตัว
ปัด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  เกียบสองแสนเพิ่นบอกก็พอกัน
ไม่ไม่บอกว่าอยากได้สองแสนไง
เออเพิ่นบอกพอกันไส้
แต่ไม่เกี่ยวกับพ่อนะไม่เกี่ยวกับช่องพ่อนะ
เหรอ
มีช่องพ่ออีกต่างหาก
อีกต่างหากเหรอ
ใช่
ถึงไหม
ช่องกันชัยกับช่องพี่ไม่เกี่ยว
รวมกันถึงไหม
เลย
เลยเหรอ
นิดเดียว
โอ
ไม่เกี่ยว้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
นิดเดียว ยอดคำว่าแต่ละยอด
ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยว
ปาดมาปากหมานแท
พ่อแค่ ช่องช่อง้พ่อสองหมื่น
แม่ธนาขอสองแสนใช่ไหม
สุดยอดสุดยอดเลยพี่น้อง
หมื่นกว่าบาท ป๊าดเงินหลาย
เฮ็ดท่านบ่มื้อนี้
ทำวันที่ยี่สิบสี่
เอายี่สิบสี่เหรอ
ทำยี่สิบสี่พี่จินตลามายี่สิบสี่
อ๋อ รับเชิญพอดี
หนูเอาพวงเล็กพวงใหญ่หนู หนูเอาพวงเล็กพวงใหญ่ ใหญ่ๆเลยพี่เอาแต่แบ่งลอยเด้อมันมา
ใหญ่ๆเลย แม่หน่อยคิดยากแล้ว ไว้พุทโธธรรมโมสังโฆ
คุยกันเอาเอาพวงใหญ่ๆ บอเอาแบ่งอร่อยนั่นละลา
เอาแต่แบ่งร้อยมันก็สุดเวทีหมดแล้ว
บอกให้เลย
รับเป็นคนหามาไล่ค่ะ
เอายังไงก็ช่างให้มัน เออเอา สองแสนไหม
เสื้อไผ่แห้ง
พรุ่งนี้เราจะถึงแล้วนี่
ขอบคุณพ่อกานต์ชัยด้วยจ้าขอบคุณเจเบียขอบคุณ
ได้อีหลีหว่ะ
นั่งเบาเลนไออีหลีไหม
ส่ง เมาเลย
น่าเชื่อมาก นั่งไปโพยูเต็นยอดเขาติ้งสามหมื่นเลยไหม
เดินไปถึงเป๊ะมันเข้าปั๊บเลย
เออ
ยืนไปยืนปุ๊บเข้าเลย
เราขาย แม่ดวงฤดีเราขายถี่ไหนแล้วโอนมาก่อนสามหมื่นอุ้งโอนเอาไปติ้งยอดเขามา
แม่ดวงด้วยดี ขายที่ได้
ขนลุกเลยไหม
แมน
มันเป็นคนลุก
เอฟซีอีหลาเลยนะ
แกบนว่าขายที่ได้แกได้
อ๋อบนว่าถ้าขายที่ได้จะให้อุ๋งอิง
แล้วช่องช่อง
เท่าไหนผู้นั้นเท่าไหนพอ
ช่องช่องพ่อที่
แม่กีฬาบอกว่าสองแสน
พี่มโน นโมช่องพี่ช่องพ่อช่องมโนไอ้นโม
บอ
ปา
ตอนนี้ยอดหนึ่งแสน
ด
แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยนะครับ
สองหมื่น รวมแล้วแสนกว่าพุ่นตัวนี้
ขอบคุณทุกกำลังใจนะพี่น้อง
ไม่เกี่ยวกับพ่อนะไม่เกี่ยวช่องใครช่องมัน
ผมก็จะขอลงนะพี่น้องเพราะว่า ขอแต่งตัวเด้อบาทนี้เด้อ นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจ
ปาดห้องแววแววอยู่เรียนมาพี่น้องเบิ่งรถชุดหนูกับพ่อได้เปลี่ยน
แบงค์ห้าร้อยแค่นับก็ได้
คุณเรียนมาคุณใจ
ฮะบอแบงค์ห้า ร่อยน้ำกระไดนะ เอา ถ้าถ้าแบงค์ห้าร้อย
หัวจีบ่ได้ซิบแตกพ่อ
ไหวไหมสองแสนไม่น้อย
โอ้ยมันสิว่าโหดมาสิบแตก
ไหวไหมถ้าแบงค์ห้าร้อยใหญ่ไหม
มันเลยจะเปลี่ยนซิมใหม่บ่อีก
วันนี้เอาเอาแบงค์ร้อยปะทะกับแบงค์ห้าร้อยแล้วกันเอาโอเคพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณบ่าวศักดิ์ยอดสุดท้ายเนาะห้าพันเนาะขอบคุณบ่าวศักดิ์แล้วก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณ
ขอโทษ
เอฟ ซี พลังเงียบ ทักกันไปโดดทักกันไปยาวๆขอให้ทุกคนเจริญเจริญร่ำรวยร่ำรวยคิดหวังสิ่งใดสมใจปรารถนาพรุ่งนี้เจอกันใหม่จุกกระจุกกระ
จุงกราแปลว่าหยังอ่ะ
หวยรวยเบอร์นะพี่น้องเด้อขอบคุณครับ
พ่อจุงกราแปลว่าอะไร
สวัสดีลูก
สวัสดีเหรอ ป้าดป้องกันไส้เลือดเลิกเปิดเสือมา ข้ามืออื่นบอกว่าสามแสนจีบ่ได้หัวปิ่นอยู่ติ
บอกสามแสนกูกอกใช่ไหมบอก
ประกอบซะ
ปัจจุบันเจ้าเจ็ดหมื่น หนึ่งพันแปดร้อย
พี่น้องพี่น้องเบิ่งยอดค่ะพี่น้องคะ เลิศมากเลิศหลาย
เงื่อนเขา โอ้เมื่อย
แต่ว่าว่าสามแสนกองใส่หัว
บอกสามแสนมันไหลเอาเองก่อน เมื่อยพ่อตาย
ไม่ไม่แก้ไม่จมเดี๋ยว
จ้าว่าเห็นแม่แก้ม แล้วมันในเบิงอยู่
โอ้นี่ดิพอนี่ต้องโอนมา
วันนี้พี่ฮีเตอร์ทำยอดไหม
ค่ะ
พ่อวันนี้พี่ฮีเตอร์ทำยอดไหม
ค่ะนี่โอนมา
ตามสามพันห้า
ทำเหรอสามหมื่นห้าเลยเหรอป๊าด
บอ
พี่ฮีเตอร์นี่ทุกไล่แฟนคลับตัวโย่งพี่น้อง
แมน แมน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย โอ้ยมันโอนอ่ะ ทีละเจ็ดมันต้องสแกนหนาเลย
ใส่เสือมาเลยดิ ว่าเบิ่งมันเหลือเสือไปให้ใส่
เดี๋ยวจะโอนมาให้ดอกเด้อ เฮ็ดพอดีโอ้มาแล้ว
ค่ะเนาะ เลือดไหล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  ขันหยอดสามแสนบอกกวากใจหัวเดียวมัน
เบ้าไหลเบ้าไหล เกือบจะได้คนละกิ่งว่ะ
เกือบอะไรมาถือ แม่แม่เบิ่งมันเหลือเกิดไปได้ใส่กัน
แม่มันหูดบ่ได้สิมันแตก
ใช่ไหม เมื่อนั้นเมื่อนั้นมันมัน มันมันเหลือเกิดไปได้ใส่ เมื่อนั้นมันที่ย่างออกไปโชว์เสียมันอยู่สิล่ะ
ไป สามหนึ่งหนึ่ง
ซิมมันแตก
สาม แปดสามหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดเก้าสามห้า
ซิแตกบ่ไหวเลย
ป้า
ขอบ
มาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณ
ป้า
เออสวยสวย
ขอบคุณลูกสาวที่จะโอนวันนี้ให้ทั้งหมดเป็นค่า เอ็ม วี พ่อการชัย สองแสนสองแสนเอาไปเลยนะ
เอาเลยเอา
เออเออ
ขอบคุณค่ะ
เออ
เป็นพี่เนาะ เป็นพี่เนาะ
ใส่เราแต่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาว่าดีแท้
ความอยู่
ไปเบิดครอบครัวเอ็มวีพอกันไส้น่ะ
ไอ้ผมเป็นน้ำแม่ลิงอากล่องกันเลย
ผู้ทางทายล่ะมื้อนั้น
เข้าหมดเลยจ้ะ
ให้ลินน้ำนี้ว่าก็ได้
ป้าพ่อพ่อกันใช้ยังไม่หากินง่ายแท้
แม่ว่านก็ต้องได้เข้า แม่ว่านแม่ว่านต้องได้เข้า เอ็ม วี แล้ว
หากินอาจจะได้ปวดขากระดอก
ประวัติน้ำไหนประวัติน้ำ
เขาหมดทุกคนเลย
เย้
จิบไปทายอยู่ริมโขง
จ้า
เลี้ยงต้มปลาแซ่บ
แม่เพิ่นว่าสิให้เราไปยืนอยู่หน้าผาแล้วก็ซุกเข้าลงผาพะนะ
ให้ไปน้ำแน่นะจ้า ให้ไปน้ำแน่นะจ้าที่ไปถ่ายคลิปดอกบ่ลงบ่เข้าคลิปน้ำดอกเออบ่เข้าเอ็มวีน้ำดอก
ๆไปไปไป
มื้อนั้นเล่นขอเล่นฉากหน่อยๆก็พอเพราะว่าเน้นถ่ายคลิปนะ
โอ้ไปน้ำไปน้ำเนแต่
ไม่ยอม
ไปออกกล้องน้ำเน
ยอม
ให้กำลังใจอีหลาในเด้อเพื่อนไปใส่เสียงจ้า
ใส่เสียง
มือไปใส่เสียงจ้าว่าออก
ได้เจ๊งแล้ว
เพลงหยัง
คลิปหลายคลิปแล้ว
เพลงหยัง
เพลงอันกลางน้ำพรีเซนเตอร์
กังน้ำส อ๋อ กังน้ำคลินิก
ใช่
เพิ่นสิได้เป็นพรีเซนเตอร์คอลลาเจนแล้ว พี่ป๋อมแป๋มต้องได้ทดลองใช้เด้ เพราะว่าแหล่นะ
มีวันจริงๆมันกินคอลลาเจนเห็นบ่ผิวมันขาว
แม่มันขาว
เพิ่นว่าอยู่แม่น้อยนั่นให้กินวิตามินผมได้ไปเห็นกล่องวิตามินซีอยู่บ้านแม่มื้อนั้นน่ะป๊าดพี่น้องแม่น้อยเลาเลี้ยงลูกเลาดีดีเลาขนมาวิตามินซีเม็ดฟู
แล้วอัน ขาวพองขึ้นเลย
เม็ดฟูร่างซ้ำนี่
เป็นกระปุก ทั้งคอลลาเจนบ่แม่
เม็ดฟูร่างซ้ำนี่คอลลาเจนกระปุกซ้ำนี่
มื้อนั้นเพิ่นให้กันนะเพิ่นหาเม็ดฟูบ่พ้อเพราะว่าเพิ่นแก่แล้วเพิ่นก็เพิ่นก็เปลี่ยนอันใหม่ไปเรื่อยแม่ก็เลยมาหาให้พ่อเด้อว่าซั่น
เสียดายนั่นมันแพงหลอดนึงก็แพง
เสียดาย ให้กำลังใจอีหล่าค่ะพี่น้องพรุ่งนี้อัด เพลงสปอนเซอร์กำนันคลินิกค่ะพี่น้องค่ะพรีเซนเตอร์พอลูกอยู่ทุกวงการนี่ดิว่าจะเป็นใครกับใครครีมใครสบู่
พอกันใช้
ต่อไปรอลุ้น เอ็ม วี พ่อกานต์ชัยถ่ายทำวันที่ห้าค่ะพี่น้องค่ะ
เอมี่ก็เรียน เป่า
ว่าไว้
ยิ้มเปื่อยแล้วพ่อคอย
ว่าจะว่า
เราเป็น
เออว่าเป็นได้เดี๋ยวนี้
เออ
ว้าวแบบว่าท่านปรึกษาไผเลย
บอกเก่งมาได้เดี๋ยวนี้
จักหูจักบ่หูว่ามีเงิน หูบ่บุ
อีพอกันใช้จมแล้ว
เอาจังสิค่ะพี่น้อง หนูขออนุญาตไปแลนลงคลิปกันค่ะ
เราเป็น
ไปเปลี่ยนชุดกันเฝ้าไลฟ์เฝ้าไลฟ์
นี่นั่น
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ